คลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับมือถือเชื่อมต่อ wifi ไม่ได้นะครับมือถือมีปัญหาเรื่อง wifi นะครับเปิด wifi ไม่ได้นะครับ ทำอย่างไรนะครับ อาการมือถือเชื่อมต่อ wifi ไม่ได้นะครับเกิดได้หลายสาเหตุนะครับสิ่งแรกถ้ามือถือของเราเชื่อม wifi ไม่ได้ ปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับปิดเครื่องหรือรีสตาร์ทเครื่องก่อนเป็นอันดับแรกนะครับลองดูนะครับบางคนอาจจะหายนะครับแต่ถ้าปิดเครื่องแล้วรีสตาร์ทเครื่องแล้วไม่หายให้มาที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ มาที่คำว่าการเชื่อมต่อนะครับกดเข้าไปที่การเชื่อมต่อนะครับ มาดูสวิตช์ตรงนี้ ของใครที่สามารถโยกสวิตช์ตรงนี้ได้ แสดงว่า ไอ ซี ในตัวเครื่องหรือเมนบอร์ดยังใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไร นะครับส่วนมากนะครับใช้ได้ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าของใครที่โยกสวิตช์กดยังไงมันก็กดไม่ได้โยกสวิตช์ไม่ได้ อันนั้นคือกรณีเมนบอร์ดมีปัญหา ไอ ซี wifi มีปัญหานะครับต้องตรวจเช็คนะครับบางคนอาจจะหล่นบ้างนะครับโดนน้ำบ้างนะครับแล้วแต่กรณีนะครับที่สามารถทำให้ wifi ของท่านนะครับหรือเมนบอร์ดของท่านมีปัญหานะครับ ถ้าใครโยกไม่ได้ก็แสดงว่าต้องซ่อมเครื่องนะครับแต่ถ้าใครโยกสวิตช์ได้แบบนี้นะครับแต่เชื่อมต่อไม่ได้นะครับเชื่อมต่อไม่ได้อย่างไรนะครับไปที่ wifi นะครับ เนี่ยกดเข้าไปสมมุติว่าเชื่อมต่อไม่ได้นะครับให้เรากดที่ตรงนี้ การตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วให้กด ลืมนะครับคำว่าลืมตรงนี้ ทันที นะครับ แล้วก็ปิด แล้วเปิดนะครับ ปิดเปิดเสร็จปุ๊บให้กดที่ wifi ให้ใส่รหัสผ่าน ไปอีกรอบหนึ่ง แบบนี้แล้วก็เชื่อมต่อ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะสามารถเชื่อมต่อ wifi ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับเชื่อมได้แล้วอ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เชื่อมต่อ wifi ไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเชื่อมได้แล้วสัญญาณอ่อนนะครับสัญญาณอ่อนต้องดูว่านะครับเราเตอร์อยู่ไกลไหมนะครับถ้าอยู่ใกล้เราเตอร์แล้วนะครับมันยังอ่อนอีกแสดงว่า มือถือของเราก็มีปัญหาเรื่องการรับสัญญาณนะครับ การรับสัญญาณที่อ่อนนั่นเองนะครับ เราก็จำเป็นต้องไปเข้าร้านซ่อมนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยแบบไหนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ